ก๋วยเตี๋ยวมาม่าน้ำตก ใครชอบเตรียมจดสูตรเด็ดเลยค่ะวันนี้ บอกเลยว่ารวมความแซ่บความอร่อยอยู่ในถ้วยเดียวกันเลยค่ะ น้ำตกหอมน้ำซุปเข้มข้น มีหมูนุ่มๆ ลูกชิ้นแน่นๆเต็มชาม วันนี้ใครหาเมนูเด็ดๆทำทานวันนี้ก็มาค่ะ จดสูตรกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผักบุ้งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามเจ๊ค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ใส่ซุปก้อนลงไป เครื่องเทศตุ๋น กระเทียม รากผักชี เล้งใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลกรวด ใบเตย ซอสปรุงรส น้ำปลา คนจนเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อน้ำซุปของเราเริ่มได้ที่แล้วล่ะก็ใส่เลือดหมูลงไป เอาให้สีเข้มขึ้นดีเลยนะคะ เสร็จแล้วกะทิตามลงไปเลย คนให้เข้ากันอีกครั้งได้เลย คนดีเลยค่ะ พอกลิ่นหอมแบบนี้แล้วก็ไปค่ะ ใส่ลูกชิ้นลงไปหน่อย คนอีกครั้งให้เข้ากัน น่ากินมาก นำไปพักไว้ก่อนนะคะ มาลวกของกันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป นำเส้นมาม่าลงไปลวกค่ะ ลวกให้เส้นนิ่มดีเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ลงถ้วย แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป ถั่วงอก ผักบุ้ง ลวกจนสุกแล้วก็นำขึ้นมาค่ะ ตามด้วยหมู ลวกจนเริ่มสุก แล้วก็ใส่ตับลงไปได้เลย ให้สุกเท่ากัน เสร็จแล้วก็ไปค่ะ ใส่ลงถ้วยได้เลย เติมพริกผัดลงไปหน่อย กระเทียมเจียว ราดน้ำซุปลงไปยั่วมาก น่ากินมาก แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปผสมพริกผัดค่ะ ใส่ลงไปจะแซ่บขึ้น โรยต้นหอมหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวมาม่าน้ำตก น่ากินมากยั่วๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้ก็ต้องเป็นของโปรดใครหลายๆคนแน่นอนเลยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะเมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ